งแม่งวิ่งเข้าหลังพี่อีกทีหนึ่ง <sighs> timing เป็นอะไรเนาะมีปิดประตูด้วยมันจะเก็บของพี่ ถ้างั้นเอิร์ธพยาบาลก่อนได้นะมีเวลา ให้มันช้อปปิ้งของพี่ไปก่อน เฮ้ยมันเปิดประตูแล้วเอิร์ธ ขวาเอิร์ธ สวยซ้ายมาตัวหนึ่ง เจ็บหนักเจ็บหนัก เอาตายเลย <laughs> ปิดตู้ปิดตู้ ข้างหน้าห้องเอิร์ธหน้าห้องเอิร์ธเอิร์ธมาแล้วอันนี้ไม่ใช่ bot อันนี้คน เอิร์ธระวังลูกหมดเอิร์ธยิงกระจกข้างหลังวิ่งออกกระโดดไหม มันกำลังงัดระเบิดอยู่เมื่อกี้ ก็วิ่งยาวไป ตรงมันวิ่งตามเอิร์ธมาแล้วเอิร์ธมันตามเอิร์ธดักรอหลังดักรอหลัง ตามมาแล้วตามมาแล้ว เอาทางเดียวเราทางเดียวระเบิดมาเอิร์ธ โอ้โห สวยดักรอได้ดักรอได้ตรงนี้มุมสวย หันกลับไปยิงต่อ สกา เหมือนมีอีกตัวหนึ่งวิ่งไปหลังเอิร์ธ ตัวหนึ่งข้างล่างนั่นไงเอิร์ธเมื่อกี้ เอิร์ธ <laughs> วิ่งยาวเลย Resident ไปเลย เลี้ยวขวาไปออกข้างล่างเลยหรือเอิร์ธอยากออกลิฟต์
นี่เหรอ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอิร์ธ
มาอยู่เลยเหี้ย
มีคนวิ่ง ใช่ใช่ใช่ยิง ลูกบอด
เฮ้ย
ดีมันรถมันตายพอดี <laughs> ไม่เราวิ่งออกไปเลย มันกำลังจะวิ่งตามเอิร์ธมาเนี่ย วนซ้ายไปวนซ้ายไป ไปกดเลยไปกดเสร็จแล้วมาแอบห้องเล็ก วิ่งกลับไป ไปห้องนู้นไปหลบห้องซ้าย โอเค แต่มันโดดลงมาเอิร์ธมันโดดลงมา นั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละรอเลย เอิร์ธระเบิด สวยสวย ต้องมุมขวานั่นแหละดีแล้วมันถ้ามันจะปาระเบิดใส่เอิร์ธมันต้องโผล่อย่าไปอยู่ซ้าย
เสียงแกก็จะพึ่ง
มันล่อมันล่อเอิร์ธมันไปซ้ายมันไปซ้ายตัวขวาตัวงั้นเอิร์ธต้องออกไปขวา เอิร์ธต้องออกไป สวยเอิร์ธซ้ายตาย สุดยอดเหลือขวาตัวเดียว เฮ้ยอะ อะไรวะเนี่ย พยาบาลพยาบาล <laughs> หมดแล้วหมดแล้วเอิร์ธหมดแล้วไม่เป็นไรหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ อย่ามาเลยกูขอละกูหมดของจะสู้แล้ว จริงๆ
3 วิ 2 1 บาย